ปฐมกาล บทที่หนึ่ง หกวันแห่งการทรงสร้างและวันสบาโต ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวัน และความมืดนั้นว่าคืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำ แยกน้ำออกจากกัน พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้า มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง พระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมในที่เดียวกัน ที่แห้งก็ปรากฏขึ้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดิน และที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเล พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ดและต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมัน และมีเมล็ดในผลบนแผ่นดิน และก็เป็นดังนั้น แผ่นดินก็เกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สาม พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างต่างๆของภาคพื้นฟ้า เพื่อแยกวันออกจากคืนให้เป็นหมายกำหนดฤดู วัน ปี และให้เป็นดวงสว่างต่างๆบนภาคพื้นฟ้า เพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดิน ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวง ให้ดวงที่ใหญ่กว่าครองวัน ดวงที่เล็กกว่าครองคืน พระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วย พระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนภาคพื้นฟ้า ให้ส่องสว่างเหนือแผ่นดิน ให้ครองวันและคืน และแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สี่ พระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตและให้นกบินไปมาในภาคพื้นฟ้าเหนือแผ่นดิน พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิด ซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำเป็นฝูงๆตามชนิดของมัน และสัตว์ปีกทุกชนิดตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าจึงทรงอวยพรสัตว์เหล่านั้นว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดินโลก มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ห้า พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมัน คือสัตว์ใช้งานสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าตามชนิดของมันก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานตามชนิดของมันและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลาน ทุกชนิดบนแผ่นดินตามชนิดของมันแล้วพระเจ้าก็เห็นว่าดี แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เลื้อยไหวบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าตรัสว่า ดูนี่ เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้า เป็นอาหารของเจ้า ฝ่ายสัตว์ทั้งหมดบนแผ่นดิน นกทั้งปวงบนท้องฟ้าและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดบนแผ่นดิน คือสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจนั้น เราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหาร ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ดูสิ ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หก ปฐมกาลบทที่สอง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินและสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่มีอยู่ในนั้นก็ถูกสร้างเสร็จ วันที่เจ็ดพระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่เจ็ดทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำ สวนเอเดน ลำดับเรื่องจากการเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินมีดังนี้ ในวันที่พระยาเวห์พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างแผ่นดินและฟ้าสวรรค์ เมื่อยังไม่มีต้นไม้ตามทุ่งบนแผ่นดินและพืชตามทุ่งก็ยังไม่งอกขึ้นเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้ายังไม่ได้ทรงให้ฝนตกบนแผ่นดิน ทั้งยังไม่มีมนุษย์เพาะปลูกบนดิน แต่มีละอองน้ำขึ้นมาจากแผ่นดิน รดพื้นดินทั่วทั้งหมด พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีจากพื้นดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ พระยาเวห์พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออก และทรงกำหนดให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นอยู่ที่นั่น แล้วพระยาเวห์พระเจ้าทรงให้ต้นไม้ทุกชนิดที่งามน่าดูและน่ากินงอกขึ้นจากพื้นดิน มีต้นไม้แห่งชีวิตต้นหนึ่งอยู่กลางสวนนั้น กับต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วต้นหนึ่งด้วย มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลจากเอเดนรดสวนนั้น จากที่นั่นก็แยกเป็นสี่สาย ชื่อแม่น้ำสายที่หนึ่งคือปิโซน เป็นแม่น้ำไหลรอบแผ่นดินฮาลิวาทั้งหมด มีแร่ทองคำ ทองคำที่บริเวณนั้นเป็นทองคำเนื้อดีและมียางไม้ตะไคร้และโมรา ชื่อแม่น้ำที่สองคือกิโฮน ไหลรอบแผ่นดินคูชทั้งหมด ชื่อแม่น้ำสายที่สามคือไทกริส ไหลไปทางทิศตะวันออกของอัสซีเรียและแม่น้ำสายที่สี่ชื่อยูเฟรติส พระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอาศัยอยู่ในสวนเอเดนให้ทำและดูแลสวน พระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสสั่งมนุษย์นั้นว่า ผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ แต่ผลไม้ต้นหนึ่งแห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้น ห้ามเจ้ากิน เพราะในวันใดที่เจ้ากิน เจ้าจะต้องตายแน่ พระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะกับเขานะขึ้น พระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงปั้นสัตว์ทุกชนิดในท้องทุ่ง และนกทุกชนิดในท้องฟ้าจากดิน แล้วทรงนำมายังชายนั้นเพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิตว่าอย่างไร สัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น ชายนั้นจึงตั้งชื่อสัตว์ใช้งานทุกชนิด และนกในอากาศ และสัตว์ป่าทุกชนิด แต่ชายนั้นยังไม่พบคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะกับเขา แล้วพระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่ พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงซี่หนึ่งของเขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูก ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระยาเวห์พระเจ้าได้ทรงชักออกมาจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง แล้วทรงนำมาให้ชายนั้น ชายนั้นจึงว่านี่แหละกระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะเรียกคนนี้ว่าหญิง เพราะคนนี้ออกมาจากชาย เพราะฉะนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่ทั้งสองคนและไม่อายกัน ปฐมกาลบทที่สาม ความบาปครั้งแรกและการลงโทษ ในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวห์พระเจ้าทรงสร้างนั้นงูฉลาดกว่าหมด มันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่าผลของต้นไม้ในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินและถูกต้องเลย มิฉะนั้นพวกเจ้าจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่าพวกเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า คือรู้ความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กิน ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้ เวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้า พระยาเวห์พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสีย พระองค์จึงตรัสว่า ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินแล้วหรือ ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์ เธอส่งผลจากต้นไม้นั้นให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน พระยาเวห์พระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่า นี่เจ้าทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน พระยาเวห์พระเจ้าตรัสกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้า และเมื่อเจ้ามีครรภ์ เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้น เจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้า และเขาจะปกครองตัวเจ้า พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เพราะเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้น แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิต ต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนดินแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่ง เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับไปเป็นดิน เพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน และเพราะเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม อาดัมเรียกภรรยาของเขาว่าเอวา เพราะนางเป็นมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง พระยาเวห์พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย แล้วพระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่าดูสิมนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้วโดยที่รู้ความดีและความชั่วบัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วยแล้วมีอายุยืนชั่วนิรันดร์เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงไล่เขาออกไปจากสวนเอเดน ให้เพาะปลูกบนดินซึ่งใช้งานเขาขึ้นมา พระองค์ทรงขับไล่ชายนั้นออกไปและทรงตั้งเหล่าเครูบ ทางด้านทิศตะวันออกของสวนเอเดนและตั้งดาบเพลิงอันหนึ่งที่หมุนได้ไว้เฝ้าทางที่จะไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้น ปฐมกาลบทที่สี่ คาอินฆ่าอาเบล ฝ่ายชายนั้นมีเพศสัมพันธ์กับเอวาภรรยาของเขานางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่อคาอิน นางจึงกล่าวว่าฉันได้รับผู้ชายคนหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของพระยาเวห์ต่อมานางก็ให้กำเนิดน้องชายของเขาชื่ออาเบลอาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะส่วนคาอินเป็นคนเพาะปลูกอยู่มาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลจากผืนดินมาเป็นของถวายแด่พระยาเวห์ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวายพระยาเวห์พอพระทัยอาเบลและของถวายของเขาแต่คาอินกับของถวายของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัยคาอินก็โกรธยิ่งนักก้มหน้าลงพระยาเวห์จึงตรัสถามคาอินว่าทำไมเจ้าโกรธทำไมหน้าเจ้าบูดบึ้ง ถ้าเจ้าทำดีเจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้าเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น ฝ่ายคาอินพูดกับอาเบลน้องชายของเขาว่าให้เราไปที่ทุ่งนากันเถอะ เมื่ออยู่ในทุ่งด้วยกันคาอินก็โถมเข้าฆ่าอาเบลน้องชายของเขา พระยาเวห์ตรัสถามคาอินว่าอาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน คาอินจึงทูลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องหรือ พระองค์ตรัสว่าเจ้าทำอะไรลงไป เสียงของโลหิตน้องของเจ้าร้องดังขึ้นมาจากดินถึงเรา บัดนี้เจ้าจึงถูกสาปจากดินที่อ้าปากรับโลหิตของน้องจากมือเจ้า เมื่อเจ้าเพาะปลูกบนดินจะไม่เกิดผลมาก เจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลกฝ่ายคาอินทูลพระยาเวห์ว่า โทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้ ดูเถิดวันนี้พระองค์ขับไล่ข้าพระองค์ออกจากแผ่นดินและจากพระพักตร์พระองค์ไปข้าพระองค์จะต้องหลบซ่อนและจะกลายเป็นผู้หลบหนีพเนจรไปในโลก ใครพบข้าพระองค์ก็จะฆ่าข้าพระองค์เสียพระยาเวห์ตรัสแก่คาอินว่า ไม่ได้ ทุกคนที่ฆ่าคาอินจะมีโทษเจ็ดเท่าแล้วพระยาเวห์ทรงนำเครื่องหมายไว้ที่ตัวคาอิน เพื่อว่าทุกคนที่พบเขาจะได้ไม่ฆ่าเขาคาอินออกไปพ้นพระพักตร์พระยาเวห์ไปอยู่แผ่นดิน ไปอยู่แผ่นดินโนด แล้วพระยาเวห์ทรงทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวคาอินเพื่อว่าทุกคนที่พบเขาจะได้ไม่ฆ่าเขา คาอินออกไปพ้นพระพักตร์พระยาเวห์ไปอยู่แผ่นดินโนดทางทิศตะวันออกของเอเดน การเริ่มต้นอารยธรรม คาอินมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขา นางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายชื่อเอโนก คาอินสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง ให้ชื่อเมืองนั้นว่าเอโนก ตามชื่อบุตรของเขา เอโนกมีบุตรชื่ออิลาด อิลาดมีบุตรชื่อเมหุยาเอล เมหุยาเอลมีบุตรชื่อเมทูชาเอล และเมทูชาเอลมีบุตรชื่อลาเมก ส่วนลาเมกได้ภรรยาสองคน คนหนึ่งชื่ออาดา คนหนึ่งชื่อศิลลา นางอาดามีบุตรชื่อยาบาล เขาเป็นบรรพบุรุษของคนที่อาศัยในเต็นท์และมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ น้องชายของเขาชื่อยูบาล เขาเป็นบรรพบุรุษของคนทั้งปวงที่มีฝีมือดีดพิณเขาคู่และเป่าปี่ นางศิลลามีบุตรชายด้วย ชื่อทูบันคาอิน เป็นช่างทำเครื่องมือทองสำริดทุกชนิดและเครื่องมือเหล็ก ทูบันคาอินมีน้องสาวชื่อ นาอามา ลาเมก พูดกับภรรยาทั้งสองของเขาว่า อาดาและศิลลาจงฟังเสียงของเรา ภรรยาทั้งสองของราเมกเอ๋ย จงสดับฟังถ้อยคำของข้า เพราะข้าฆ่าชายคนหนึ่งที่ทำให้ข้าบาดเจ็บ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ทำร้ายข้า ถ้าหากทำร้ายคาอินต้องรับโทษคืนเจ็ดเท่าแล้ว เมื่อทำร้ายลาเมกก็ต้องรับโทษเจ็ดสิบเจ็ดเท่า อาดัมมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาอีก นางก็ทำให้กำเนิดบุตรชายเรียกชื่อว่าเศษ เพราะพระเจ้าประทานเชื้อสายให้ฉันอีกคนหนึ่งแทนอาเบล เพราะคาอินฆ่าอาเบลเสีย แล้วเศษก็มีบุตรคนหนึ่ง เรียกชื่อว่าเอโนด ตั้งแต่นั้นมามนุษย์เริ่มออกพระนามพระยาเวห์ ปฐมกาลบทที่ห้า เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ ต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ทรงสร้างตามอย่างของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและหญิง แล้วทรงอวยพรแก่พวกเขา และทรงเรียกเขาว่ามนุษย์ ในวันที่พระองค์ทรงสร้างนั้น เมื่ออาดัมอยู่มาได้หนึ่งร้อยสามสิบปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่งตามอย่างตามฉายาของเขาและตั้งชื่อว่าเศษ หลังจากอาดัมมีบุตรชื่อเศษแล้วก็มีอายุอีกแปดร้อยปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของอาดัมได้เก้าร้อยสามสิบปี จึงสิ้นชีวิต เศษอยู่มาได้หนึ่งร้อยห้าปีจึงมีบุตรชายชื่อเอโนด หลังจากเศษมีบุตรคือเอโนดแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยเจ็ดปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเศษได้เก้าร้อยสิบสองปีจึงสิ้นชีวิต เอโนชอยู่มาได้เก้าสิบปีจึงมีบุตรชื่อ เคนัน หลังจากเอโนชมีบุตรคือเคนันแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสิบห้าปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของเอโนชได้เก้าร้อยห้าปีจึงสิ้นชีวิต เคนันอยู่มาได้เจ็ดสิบปีจึงมีบุตรชื่อ มาหะลาเลว หลังจากเคนันมีบุตรคือมาหะลาเลวแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสี่สิบปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของเคนันได้เก้าร้อยสิบปีจึงสิ้นชีวิต มาหะลาเลวอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อยาเลดหลังจากมาหะลาเลวมีบุตรคือยาเลดแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสามสิบปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของ มาหะลาเลวได้แปดร้อยเก้าสิบห้าปีจึงสิ้นชีวิต ยาเลดอยู่มาได้หนึ่งร้อยหกสิบสองปีจึงมีบุตรชื่อเอโนก หลังจากยาเลดมีบุตรคือเอโนกแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของยาเลดได้เก้าร้อยหกสิบสองปีจึงสิ้นชีวิต เอโนกอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเสลาหลังจากเอโนกมีบุตรคือเมทูเสลาแล้วก็ดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของเอโนกได้สามร้อยหกสิบห้าปี เอโนกดำเนินกับพระเจ้าแล้วก็หายไปเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป เมทูเสลา อยู่มาได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีจึงมีบุตรชายชื่อลาเมก หลังจากเมทูเสลามีบุตรคือลาเมกแล้วก็มีชีวิตอีกเจ็ดร้อยแปดสิบสองปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของเมทูเสลาได้เก้าร้อยหกสิบเก้าปีจึงสิ้นชีวิต ลาเมกอยู่มาได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองปีจึงมีบุตรชายคนหนึ่งเขาตั้งชื่อบุตรว่า โนอาห์กล่าวว่าคนนี้จะชูใจเราในการงานของเรา การตรากตรำของมือเราและจากแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงแช่งสาปไว้ หลังจากลาเมกมีบุตรคือโนอาห์แล้ว ก็มีชีวิตอีกห้าร้อยเก้าสิบห้าปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของลาเมกได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีจึงสิ้นชีวิต โนอาห์มีอายุได้ห้าร้อยปีจึงมีบุตรชายชื่อเชม ฮามและยาเฟตปฐมกาลบทที่หกความชั่วช้าของมนุษยชาติ อยู่มามนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดินและมีบุตรหญิงบุตรชายของพระเจ้าเห็นว่า บุตรหญิงของมนุษย์งามดีก็เลือกและรับไว้เป็นภรรยา พระยาเวห์จึงตรัสว่า วิญญาณของเราจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์ตลอดกาล เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนัง วันเวลาของเขาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เวลานั้นมีคนเนฟิลอยู่บนแผ่นดิน ภายหลังที่บุตรชายของพระเจ้าเข้าหาบุตรหญิงของมนุษย์ และมีบุตรคือพวกที่เป็นเหล่านักรบในโบราณกาล เป็นพวกที่มีชื่อเสียง พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา พระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนัก พระยาเวห์จึงตรัสว่า เราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างมานี้ไปเสียจากแผ่นดิน ทั้งมนุษย์และสัตว์ใช้งาน กับสัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศด้วย เพราะเรา เพราะว่าเราเสียใจที่ได้สร้างพวกเขา แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระยาเวห์ โนอาห์เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรม ดีพร้อมในสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า โนอาห์มีบุตรสามคนชื่อเชม ฮาม และยาเฟต คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่า เราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเราด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความโหดร้าย เพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิด เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ แล้วทำเรือเป็นห้องๆ และยาชันทั้งข้างในข้างนอก จงต่อเรือนั้นตามแบบนี้คือ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร กว้าง ยี่สิบสอง เมตร สูง สิบสาม เมตร จงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จโดยให้ห่างจากข้างบน สี่สิบสี่ เซนติเมตร จงตั้งประตูเรือที่ด้านข้างและทำดาดฟ้าชั้นล่าง ชั้นที่สองและที่สาม เพราะดูเถิด เราเองจะเป็นผู้ทำให้น้ำท่วมแผ่นดิน เพื่อทำลายมนุษย์และสัตว์ใต้ฟ้าที่มีลมปราณ ทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินจะตายสิ้น แต่เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเจ้า เจ้าจะเข้าอยู่ในเรือ ทั้งตัวเจ้า บรรดาบุตรของเจ้า ภรรยาของเจ้า และบรรดาบุตรสะใภ้ของเจ้า จงนำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่ จากสัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวงเข้าไปไว้ในเรือ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดกับเจ้า นกตามชนิดของมัน สัตว์ตามชนิดของมัน สัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินตามชนิดของมัน ทุกชนิด อย่างละคู่จากสัตว์ทั้งปวงต้องมาหาเจ้า เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ เจ้าจงนำอาหารทุกอย่างที่กินได้ไปกับเจ้า และสะสมเพื่อเป็นอาหารของเจ้าและของบรรดาสิ่งมีชีวิต พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไร โนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ